สินเชื่อในชั่วโมงนี้นะครับคงไม่มีใครร้อนแรงไปกว่าตัวนี้แล้วครับผมเห็นพูดกันถึงเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าเราจะไปเล่นแพลตฟอร์มไหนก็ตาม สินเชื่อของ TikTok นี่เองนะครับเพราะว่าจุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใช้เอกสารรายได้ในการสมัครนะครับแค่คุณมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็บัตรประชาชน คุณก็สามารถสมัครสินเชื่อเขาได้ครับและหลายคนยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยสินเชื่อใน TikTok เนี่ยมันมี สอง วงเงินนะครับวงเงินของเขานะครับไม่ได้เอาไว้ซื้อของใน TikTok แบบใช้ก่อนผ่อนทีหลังอย่างเดียวนะครับเขายังมีวงเงินที่ให้เบิกเงินสดก็ได้ และในอนาคตนะครับวงเงินสามารถสแกนจ่ายได้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูเมนูกันเลยนะครับว่ามันสมัครตรงไหน แล้วมันเป็นสินเชื่อของผู้ให้บริการอะไรกันแน่ แล้วก็มีรายละเอียดอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็นี่เลยครับนี่ครับ สินเชื่อใน TikTok ที่เขาอนุมัติมาให้นะครับ ในนี้เขาจะเขียนไว้ว่ามี สอง แพลตฟอร์มนะตรงลูกศรนี้เลยนะครับ ถ้าเราคลิกดูวงเงินทั้งหมดนะครับผมนี่ด้านล่างมันจะขึ้นมานะครับว่ามี สอง วงเงินนะครับ ในนี้ก็จะเป็นวงเงินของ Kredivo นะ หกพันสี่ร้อย บาท แล้วก็เป็นวงเงิน Pay Later นะครับ สี่พันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับ ซึ่งตัวบนนะครับวงเงิน Kredivo เนี่ยคุณสามารถเอาไว้เบิกเงินสดก็ได้นะครับ หรือว่าอนาคตนะครับถ้าเขาเปิดระบบสามารถสแกนจ่ายร้านค้าต่างๆก็ได้นะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับ TikTok Pay Later แน่นอนก็เป็นวงเงินที่สำหรับให้คุณเนี่ยซื้อก่อนผ่อนทีหลังสินค้าใน TikTok นี่เองครับหลายคนที่มีแล้วได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ เราอยากให้คิดก่อนใช้นะครับ ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีหรือว่ายังไม่ได้กด ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับอ่ะผมเข้าที่ TikTok ผมก่อนเลยนะ ผมเข้าที่ TikTok ผมนะครับ กดมาที่ร้านค้านะครับทุกคน พอกดมาที่ร้านค้าจะมีเมนูด้านบนใช่ไหมครับ อย่างนี้เลย ก็จะมีเนี่ยเห็นมีคูปองมีข้อความ แล้วก็นี่เลย Pay Later คำว่า Pay Later ครับ ลองกดเข้าไปที่คำว่า Pay Later นะครับผมอ่าพอจิ้มเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ เขาจะอธิบายไว้อย่างนี้ครับว่า TikTok Pay Later นะครับวงเงินเครดิตของเขาจะสูงสุดที่ สองหมื่น บาท อันที่ สองหมื่น บาทนี่เองนะครับ แล้วก็เป็นวงเงินแบบหมุนเวียนนะครับผม และจุดเด่นถัดมาของเขานะครับ เขาบอกว่าอนุมัติอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาสมัครเพียง ห้า นาที อันนี้จริงนะครับ ซึ่งจะได้หรือไม่ได้ก็รู้ผลเร็วนี่เองนะครับ หลายคนบอกไม่ถึง หนึ่ง นาทีก็มีนะ ผมอ่านคอมเมนต์ของท่านอื่นมานะครับ แล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ เขาบอกไม่ต้องวางเงินดาว ไม่เหมือนแอป e-commerce อื่นๆนะครับ ที่อาจจะต้องวางเงินดาวนะครับสำหรับบางแอปนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกแผนผ่อนชำระด้วยตัวเราเองได้เลย แล้วเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ คุณสามารถเปิดใช้งานง่ายๆนะครับ เพียง สอง ขั้นตอนนะครับหนึ่งนะครับ เพียงคุณยืนยันหมายเลขโทรศัพท์ของคุณนะครับ แล้วก็สองนะครับ เพิ่มข้อมูลของคุณเข้าไปให้ครบถ้วนนะครับ คุณต้องระบุข้อมูลของคุณเพื่อกำหนดเครดิตของคุณครับ โดยที่มาดูสาระข้างล่างกันนิดนึงนะครับ เขาบอกว่า TikTok Pay Later อาจดำเนินการโดยบริษัทหนึ่งนะครับ Kredivo Thailand นะครับ ผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลที่ได้รับอนุญาตภายใต้การดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย หรือ สอง นะครับ บริษัทผมอ่านว่า People FinTech แล้วกันนะครับผม อันนี้จะได้วงเงินไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับโปรไฟล์ของลูกค้าและเกณฑ์คุณสมบัตินะครับผม แล้วถ้าใครต้องการสมัครนะครับ ก็ปุ่มสีแดงนี่เลยครับผม ก็ตรวจสอบวงเงินเครดิตของฉันอ่ะสมมติกดเข้าไปแล้วนะ หน้าต่อไปมันจะถามครับ ตามขั้นตอนที่บอกไว้เมื่อกี้ก็คือ ขอหมายเลขโทรศัพท์ของคุณครับผมเนี่ยแล้วมันจะส่งรหัสยืนยันมาที่ เอส เอ็ม เอส ของเรานะครับพอได้แล้วก็กรอกรหัสเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะถามนะครับ ขอความยินยอมจากเราถ้าติ๊กครบก็สามารถกดดำเนินการต่อได้ครับพอเราทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นตอนแจ้งผลพิจารณาครับอ่ะก็จะมีวงเงินขึ้นนะครับ ได้ไม่ได้ก็จะรู้ผลนะครับ และนี่ครับก็เป็นสินเชื่อจาก TikTok ซึ่งหลายๆคนสามารถจะได้รับทั้ง สอง วงเงินเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวงเงิน Kredivo หรือวงเงิน TikTok Pay Later ครับ จากที่ดูแล้วสินเชื่อตัวนี้เป็นที่นิยมเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ตัวแอป TikTok นะครับ หลายๆคนก็เล่นอยู่แล้วก็เป็นที่นิยมใช่ไหมแล้วก็มีติดเครื่องกันเกือบทุกคนนะผมว่านะครับและสินเชื่อตัวนี้นะครับก็ตอบโจทย์ทั้งเบิกเงินสดได้ หรือว่าจะซื้อของในแอปเขานะครับซื้อก่อนผ่อนทีหลังก็ได้นะครับ TikTok เขาก็ร่วมมือกับ Kredivo แล้วก็ Pipo นะครับผมนี่มาให้บริการกับ สอง สินเชื่อนี้นะครับเพื่อให้มันทัดเทียมกับนะแอป Shopee กับแอป Lazada ซึ่งเดี๋ยวนี้นะฮะแอป Shopee ก็มี สอง วงเงินแล้วใช่ไหมที่ทั้งเป็นเบิกเงินสดแล้วก็เป็น Pay Later ด้วย แน่นอนเดี๋ยวนี้ Lazada ก็มีครบ สอง วงเงินแล้วเช่นกัน Lazada Pay Later กับ Lazada ที่เป็น Fast Cash นะครับ แต่ Fast Cash เนี่ยรู้สึกจะทยอยกันอยู่นะ อาจจะยังไม่ได้ทุกคนนะครับ วนกลับมาทำความรู้จักกับวงเงินเบิกเงินสดของ TikTok กันนิดนึงนะครับ ที่บอกว่าร่วมกับผู้ให้บริการ Kredivo นะครับ แล้ว Kredivo คือใครนะครับ ก็ Kredivo ก็เป็น Non-Bank เจ้าหนึ่งนี่แหละครับ ที่ได้รับการกำกับดูแลจากธนาคารแห่งประเทศไทยครับ ถูกกฎหมายแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ Kredivo เนี่ยถ้าไม่สมัครในแอป TikTok ใช่ไหมครับ มันสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแยกออกไปได้อีก แต่ณวันนี้ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ คนที่จะดาวน์โหลดแอป Kredivo แยกออกไปได้นะ จะเฉพาะคนที่ใช้ iPhone นะครับ Android ยังไม่ได้นะครับ Android ต้องรอปีหน้านะครับ ซึ่ง Kredivo คุณสมบัติก็เหมือนที่ TikTok เขาบอกเลยนะครับ สมัครง่ายใช้เวลาไม่กี่นาที ใช้บัตรประชาชนกับภาพถ่ายใบหน้าของเรานะครับ โดยที่วงเงินของ Kredivo เขาจะอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทเช่นกัน แล้วก็เลือกผ่อนชำระได้ใน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ห้า เดือน ดอกเบี้ยก็จะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตามเกณฑ์ของสินเชื่อส่วนบุคคลนี่เอง ถ้าคุณโหลดแอป Kredivo มาสมัครนะครับ วงเงิน Kredivo เขาใช้ประโยชน์ได้ สาม แบบ หนึ่ง คือเป็นสินเชื่อเงินสดนะครับ คุณสามารถเบิกเงินสดได้นะ สอง นะครับ คุณสามารถจ่ายบิลก็ได้นะครับ เอาไว้จ่ายบิล หรือ สาม นะครับ สามารถสแกนจ่าย คิว อาร์ พร้อมเพย์ได้นะ ก็คือเอาไว้สแกนจ่ายร้านค้าที่มี คิว อาร์ พร้อมเพย์นั่นเองนะ แต่ตรงนี้กำลังพัฒนาอยู่ ตรงนี้ถ้าทำได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะแจ้งให้กับผู้ชมได้ทราบครับ คลิปนี้ก็หวังว่าผู้ชมจะรู้จักกับสินเชื่อในแอป TikTok กันมากขึ้นแล้วนะครับ ยังไงก็คิดก่อนกู้นะครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการขาดสภาพคล่องในอนาคตนะครับผมยังไงก็อย่าลืมแบ่งเก็บไว้ออมนะครับ เก็บไว้ลงทุนบ้างเล็กน้อยก็ยังดีนะครับ เพื่อฝึกวินัยของเราเอง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับสำหรับวันนี้เปเปอร์ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ